สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมปริศนาล้างสมองครับ เลเวลแรกนะครับ ก็ถามว่าใครคือภรรยาของเขา คนใส่เสื้อสีแดง ก็พูดว่าของเดือนครับ คนที่สองเสื้อสีเขียวพูดว่าเราแต่งงานกันแล้ว จะเลือกคนไหนครับ ลองสังเกตดูดีๆครับ สังเกตจาก จากสีหน้าของเขานะครับ เดือนนี้น่าจะไม่ใช่นะครับ น่าจะเป็นคนเสื้อสีเขียวนะครับ ค่อยหาเบาะแสก่อนนะครับ เบาะแสก็คือ มันไม่มีอะไรเหมือนกันเลยผมล่ะ ก็ไม่ใช่ พาสปอร์ต อ๋อ ก็คือเดียนก็คือภรรยาของเขานะครับ ต่อไปเรามาที่เลเวลที่สองครับ ใครกันที่ไม่ได้ท้องจริงนะครับ ฉันหิวตลอดเลย คนเสื้อสีชมพูพูด คนเสื้อสีน้ำเงินพูดว่า เจ็บหลังจะแย่แล้ว เรามาสังเกตดูนะครับ เรามาสังเกตที่เค้กก่อน หรือว่าต้องสังเกตที่ท้องครับ แต่ดูจากคำพูดแล้ว น่าจะเป็นคนเสื้อสีชมพูนะครับ ค่อยหาเบาะแส เบาะแสคืออะไรอ่ะ โต๊ะ กางเกง เอ้า ได้เฉยเลย มันคือหมอน เข้าใจแล้ว เอ้า คนบีเหรอ เอ้าแล้วคนบีไม่ได้ท้องเลย ต่อไปมาเลเวลที่สามนะครับ คนใส่เสื้อสีส้มพูดว่า ได้เวลาปิกนิกแล้ว คนใส่เสื้อสีแดงพูดว่า ฉันเอาของอร่อยๆมา แล้ว ต้องให้ขวดน้ำมาขยับได้นะครับ ไม่ได้ ใครเป็นตัวปลอมเหรอ อ๋อ ต้องลองลบเครื่องสำอางดูนะครับ เอาน้ำ ก็ใช่ละ ไม่ใช่ คนสุดท้าย คนนี้แน่เลย ใช่แล้ว ทำไมตัวเขียวจังเลยอ่ะ เรามาเลเวลถัดไปนะครับ ใครกันเป็นคนไม่ดี มีอยู่สามคนนะครับ คนแรก ไม่ชอบต่อแถว เช็คอินเลย คนที่สองไม่พูดอะไรนะครับ คนที่สาม จะตกเครื่องแล้วบ้าจริง ฉันจะตกเครื่องอยู่แล้ว เรามาดูกันครับ คนแรกนี่มีพิรุธนะครับ ไม่ชอบต่อแถวเลย แต่ก็อยู่หน้า แถวหน้าสุดเลย อยู่คนแรกเลยมีเครื่องสแกนขยับได้นะครับ เจอแล้วครับ เจอระเบิดในกระเป๋า ของคนที่สอง ต่อไปมาเลเวลที่ห้านะครับ ใครกันเป็นผู้ร้าย คนแรกพูดว่า แกแหละ เป็นฆาตกร ฉันเป็นผู้บริสุทธิ์นะ แล้วเราเรามาหากันเลยครับ แก้วน้ำนะครับ แก้วน้ำเราให้เราดื่มหน่อย เอ้า แก้วน้ำลอยได้เฉยเลย ทำไมแก้วน้ำลอยได้อะ เอ้า ดื่มดิ แล้วทำไมคนเสื้อเขียวมาลื่นล้ม อยู่ตรงนี้ อ้าว เอ้า มือใหม่ก็งี้แหละ
ฉันก็ค่อยรู้อะไรมากหรอกนะ แต่หลังทำเสร็จแล้ว ต้องล้างมือเพื่อ
กำจัดหลักฐาน
ฉันรู้ไหม
ต่อไป ไปเร็ว ต่อไปเลเวลที่หกนะครับ แมวดำอยู่ไหน
แมวดำอยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ อันนี้ใช่แมวดำหรือเปล่า ไม่ใช่ นี่ใช่แมวดำหรือเปล่า เอาคุณยาย นี่แมวน้ำเงิน มีแมวน้ำเงินเจอแล้ว
อ๋อ ไม่ใช่แมวอีกเหรอ
เจอแล้ว เหมียว
ต่อไปเลเวลที่เจ็ดนะครับ เลเวลที่เจ็ด ใครกำลังนอกใจ ผู้หญิงถามว่า
คุณไปไหนมา
ผู้ชายตอบว่า ผม
ทำงาน
ผมอยู่
ที่ทำงานครับ
สรุปใครนอกใจล่ะ ผู้ชายถืออะไรมา กระเป๋า ผู้ชายนอกใจ เจอเบาะแสสามอย่างนะครับ เอ้า ผู้หญิงนอกใจนะสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามมันด้วยนะครับ